คือการจะให้ชาวบ้านโต้ตอบกับ ในสิ่งที่เขาสะท้อนในความคิดเห็นได้มันคือชาวบ้านต้องได้รับข้อมูลชัดเจนใช่ไหมฮะ เขาต้องได้รับข้อมูลครบถ้วนว่ามีข้อมูลมีการศึกษาอย่างนั้นนี่ แต่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วคือไม่มี <laughs> ชาวบ้านเขาไม่รับรู้เรื่องนี้เลยกรณีการที่ต้องถูกเวนคืนที่ดินที่พิหารเล่าให้ฟังเรื่องคลองระบบชลประทานนี้ก็ไม่มีใครรู้ แต่ว่าเขาเขียนไว้ในนี้ว่าชาวบ้านยินดีสละพื้นที่ให้ทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือเราคิดว่าคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการเบี่ยงเบนจากข้อเท็จจริงเนาะ ดังนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอันซ่อนเงื่อนอันถัดมาในมุมของชาวบ้านนะครับ นี่จากเหตุผลทั้งหลายแหล่แม้แต่เรามองมาถึงกระบวนการในการที่จะพิจารณาจากรายงานฉบับนี้เนี่ย เอาตั้งแต่ใน เขาเรียกกระบวนการสำรวจเนี่ยทางพิหารทางอาจารย์หลายท่านก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลอย่างไร จนมาสู่เรื่องกระบวนการพิจารณาก็มีความไม่ชอบมาพากลอีกเช่นมีการเปลี่ยนตัวคณะกรรมการต่างๆเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ในฐานะที่มูลที่สืบก็ทำงานสืบทอดเจตนาคุณสืบนาคเสถียรมานะครับแล้วก็ เราทำงานกับป่าตะวันตกมา ก็ถือว่าเป็น10 กว่าปีนะฮะที่ทำงานที่นี่ซึ่งเราก็เห็นที่สำคัญสุดเหมือนที่อาจารย์สมิธได้พูดถึงเรื่องป่าขาแข้งเนี่ย ถ้าเรานับเป็นระบบนิเวศที่เป็นผืนป่าเดียวกันป่าแม่วงเราถือว่าเป็นขาแข้งทางตอนเหนือนะฮะ เพราะพื้นที่ป่ามันติดกันนะดังนั้นคือจากรายงานของทาง WWF ที่รายงานว่ามีการพบเสือแม้แต่การขยายพันธุ์ของเสือโคร่งอย่างเงี้ย เป็นตัวบ่งชี้ได้ชัดเจนว่าพื้นป่ามันระบบนิเวศมันถึงกัน ประการสุดท้ายที่อยากเล่าให้ฟังคือเขาเรียกว่า พื้นที่ป่าที่ราบต่ำระบบนิเวศที่ราบต่ำตอนนี้มีเหลืออยู่2ที่นะครับคือที่ขาแข้งกับที่แม่วง ที่เป็นลุ่มน้ำที่ราบต่ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่ยังไม่มีมนุษย์เข้าไปอยู่ นอกเหนือจากนั้นครับเช่นทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกด้านตะวันตก พื้นที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ต่างๆเนี่ยมีชุมชนตั้งอยู่ข้างในหมดเลยนะฮะว่ามีกิจกรรมชุมชนเข้าไปอาศัยทำมาหากินอยู่ แต่พื้นที่ที่ไม่มีชุมชนอยู่เลยตอนนี้มีอยู่แค่3ที่ นะครับ4ที่นะครับคืออุทยานแห่งชาติ โทษที่3ที่ครับคลองลาน ซึ่งต่อจากแม่วงนะครับเหนือแม่วงขึ้นไป อุทยานแห่งชาติแม่วงแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมี3ที่เท่านั้นเองที่เป็นป่าบริสุทธิ์จริงที่ไม่มีมนุษย์เข้าไปอยู่ ดังนั้นมันไปสอดคล้องกับตัวรายงานที่บอกว่ามีการสำรวจพบเสือโคร่งหรือการกระจายพันธุ์ของสัตว์ป่าชนิดอื่นๆเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่3พื้นที่นี้ นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทาง หลายภาคส่วนแสดงความห่วงใยว่าคือพื้นที่ป่าตะวันตกมีความสำคัญขนาดนี้เนี่ยแล้วยังไง การจะทำโครงการแบบนี้ไปซ่อนเงื่อนแบบนี้ได้ยังไงคือการสำรวจ การจัดทำรายงานไปทำรายงานผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับคือจริงๆเราไม่อยากมองนี่แต่ว่ามันเป็นข้อสงสัยก็แล้วกันว่า รายงานฉบับนี้ทำไมทำเสร็จไวจังเลย การศึกษาก็คือผมเข้าใจว่าเป็นการเอา ข้อมูลเดิมนะครับที่เคยมีการศึกษามาแล้วเนี่ยแล้วก็เอามารวบรวมเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะมาศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งอย่างกรณีที่บอกว่าไปศึกษาอะไรนะพี่สัตว์ป่าวันครึ่งใช่ไหม อันนี้มันก็ไม่ใช่นะ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่อยากให้ทางสังคมด้วยได้รับรู้ว่ากระบวนการนี้มันทำไมมูลที่สืบถึงออกมาทำไมองค์กรอนุรักษ์หลายภาคส่วนถึงออกมาแม้แต่ภาคประชาสังคมหรือประชาชนทั่วไปถึงออกมา เคลื่อนไหวเรื่องนี้ นะครับด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราก็เป็นห่วงในฐานะที่เราทำเรื่องนี้ก็ ทำหนังสือนะครับทำหนังสือขอแบบให้นายกทบทวนถึงหลายหลายสำนักถึงนายกก็ทำ ถึงกระทรวงก็ทำถึงกรมถึงอะไรต่างๆเราก็ทำ ทักท้วงไปเพื่อขอให้ระงับโครงการนี้ขอให้ทบทวนโครงการนี้อย่างนี้แต่ว่า เขาก็ไม่ฟัง สุดท้ายเนี่ยเขาจะมีการจริงเขาจะมีการนำไอ้รายงานฉบับนี้เข้าไปพิจารณาเมื่อวันที่9ที่ผ่านมาผมกับอาจารย์สมิธกับองค์กรอนุรักษ์ภาคีอนุรักษ์ทั้งหลายแหล่ก็ เราก็ไปที่สผ.นะอาจารย์ก็ไปยื่นหนังสือแล้วก็ไปทักท้วงที่สผ.ว่าจริงๆเราไม่เห็นด้วยเราขอคัดค้าน EHIA ฉบับนี้ คือคัดค้านตั้งแต่กระบวนการจัดทำรายงานรวมทั้งการพิจารณา ทั้งหมดนี้ ถามว่าเราคัดค้านเขื่อนแม่วงไหมจริงๆก็คัดค้านเขื่อนแม่วงนะครับเราไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างในนั้น แต่ว่ามันมีหลายวิธีการเหลือเกินที่เขาพยายามจะสร้างให้ได้โดยเอาเหตุผลหลอกๆมา คือมาหลอกสังคมผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันแม้แต่วันนี้ยิ่งชัดว่าอาจารย์เอารูปให้ดูเมื่อกี้ไปดูที่เขาจัดนิทรรศการน้ำใช่ไหมครับ คือคุณไปเขียนโพสต์หลอกชาวบ้านได้ยังไงโกหกคำโตว่าคชก.เห็นชอบ โดยหลักคือไม่ใช่บอกว่าโดยหลักการนะคชก.เห็นชอบ รายงานฉบับนี้แล้วอย่างนี้เป็นต้น นั่นหมายความว่าคุณมีเป้าอะไรไว้อะนะครับอันนี้มันเหมือนกับคือคุณตั้งเป้าไว้แล้วอย่างไรคุณก็ต้องดันทุรังสร้าง วันนี้ยิ่งไปฟังคุณสันตินะครับเลขาสผ.พูดเนี่ยโอ้โหหลายคนก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ว่าหลายคนก็ผิดหวังครับบอกว่าเขาบอกว่าจริงๆคชก.ไม่มีอำนาจเลย ต่อให้คชก.เนี่ยไม่เห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้มีความเห็นเพิ่มเติมอย่างไรครม.ก็สร้างได้อยู่แล้ว อย่างนั้นครม.จะสร้างก็ต้องสร้างได้มันกลายเป็นอย่างนี้ <laughs> ผมถามว่าจะมีคชก.ทำไม มีสผ.ทำไมเพื่ออะไร มีไว้ทำไมครับเป็นตรายางหรือว่าอย่างไรหรือจะบอกว่าตรายางก็ไม่ใช่นั่นคือไม่มีความหมายอะไรเลยสผ.ฮะต้องยุบทิ้งทั้งนั้นนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น อันนี้นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่า คือหนทางต่อสู้เราก็บอกว่าเราต้องการต่อสู้แบบสันติวิธี แล้วเราก็บอกว่าอาจารย์ตัดสินก็ประกาศตูมว่าเราจะเดินเท้าจากแม่วงตอนแรกเราคิดว่าจะเดินจากกรุงเทพไปแม่วง แต่ไม่เอาละเปลี่ยนใหม่ เราไปเดินจากแม่วงเข้ามาที่กรุงเทพดีกว่า นี่บรรยากาศการเดินผมมีภาพมาให้ดูนิดหนึ่งนะครับบรรยากาศการเดินตั้งแต่วันที่เราเริ่มกระบวนการที่เราจะเดินกันมา
ตรงไหนเอ่ย
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ
เชิญเลยค่ะ
อยู่ด้านหน้าจะมีอยู่นะครับอาจารย์
นี่ป่ะฮะ
อันนั้นเป็นสไลด์ไหมครับ ของผมที่เขียนว่าเดินเดี๋ยวงั้นผมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูได้ไหมครับอาจารย์ครับ
เชิญค่ะเชิญเลย เพราะว่าตอนนี้จริงเราจะเชิญคุณจิตรกรช่วงนี้เดี๋ยวเชิญคุณจิตรกรขึ้นข้างบนเวทีเลยก็ได้ค่ะ คุณปูเชิญเลยค่ะตรงนู้นด้านคุณหานนะฮะ เป็น commentator ไปในตัวหรือเป็นตัวสรุปให้ก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่านะคะบางทีเวลามันสั้นนะตอนนี้ขณะนี้เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่นะคะของ RSU Wisdom TV เรานะคะก็นะฮะมีการพูดคุยกันเรื่องของการที่นะฮะเป็นพูดถึง EHIA เขื่อนแม่วงเนี่ยฮะ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะ อย่างไรนะคะตรงส่วนนี้นะคะก็คงตอนท้ายๆนะคงจะให้ทบทวนอีกรอบหนึ่งเพราะเราเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง10นาทีค่ะ on air นะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะตามสบายเราสรุปได้ไม่ต้อง on air ก็ได้คุณปูบอกนะคะนักศึกษาเยอะนักศึกษาได้มีความรู้ค่ะ
จริงผม มันมีอันนึงที่มันเป็นข้อมูลเป็นนัยยะซ่อนอยู่ในนี้นะครับที่ อาจารย์ตัดสินไปตรวจเจอเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาเขียนไว้ในนี้เขาบอกว่าการก่อสร้างเขื่อนแม่วง จะสามารถแก้ปัญหา ภัยแล้งในลุ่มน้ำแม่วงได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ผมอยากให้ดูลุ่มน้ำแม่วง ลุ่มน้ำที่เราเห็นเนี่ยฮะ สีเขียวๆนะครับคือลุ่มน้ำแม่วง คือแค่นี้เองนะครับที่เขาพูดถึง อันนี้คือลุ่มน้ำสแกกังนะครับที่เนี่ย อันนี้คือลุ่มน้ำคลองโพนี่คือลุ่มน้ำทับเสลา ดังนั้นไอ้เขื่อนที่เขาพูดถึงว่าเขาจะแก้ปัญหาแต่ว่านี่คือในจำนวนพื้นที่ 300,000 ไร่นะครับทั้งหมดเนี่ย แต่เขาเขียนซ่อนไว้นั่นคือแก้ปัญหาลุ่มน้ำแม่วง ดังนั้นเท่ากับว่าลุ่มน้ำแม่วงมีแค่นี้นะครับที่เขาแก้ปัญหาดังนี้ก็เป็นอันนึงที่มันถ้าเราไปอ่านจริงๆที่อาจารย์ศิลป์ไปอ่านมารวมทั้งพี่หาด้วยก็ไปดูว่า จริงๆที่เขาเขียนไว้ในนั้นมันมีรายละเอียดแบบไหนอย่างไร มันก็เป็นคำถามว่าตกลง คุณอ้างเอาลุ่มน้ำสารพัดสารเพมาในพื้นที่ 300,000 ไร่เนี่ยเพื่ออะไรกัน แต่ว่าพอคุณไปเขียนระบุในนั้นคุณเขียนว่าจะแก้ปัญหาในลุ่มน้ำแม่วง อย่างนี้เป็นต้น นะครับคือขอบเขตให้เห็นแยกเป็นสีๆนะครับว่าขอบเขตลุ่มน้ำแต่ละลุ่มน้ำมันมีขอบเขตแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นอันนึงที่อยู่ในนี้นะฮะ นะครับทีนี้หลังจากที่พวกผมไปสผ.นะครับเราก็ อย่างนี้นะครับวันที่เรานี่บรรยากาศที่ไปสผ.นะครับ ทั้งอาจารย์รัตยาทั้งกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์ทั้ง พี่น้องที่นครสวรรค์ที่เป็นคนทำงานเรื่องนี้ก็มา วันนั้นอาจารย์สมิธเข้าไปด้วยนะครับ วันนี้เราไปยื่นหนังสือนี่คือคุณสันติอาจารย์รัตยากำลังเจรจาคุณสันตินะครับเขากำลังมาชี้แจงที่ผมพูดถึงว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจอะไรเลยความเห็นเขาไม่มีความหมายพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับ คือเราถึงบอกว่าทำไมไม่ยุบสผ.ทิ้ง คราวนี้ ภาพต่อมานี่เป็นภาพที่เช้าวันแรกที่เราออกเดินนะครับคือวันที่9คือวันที่10เช้าวันที่10อันนี้จากจุดที่เขาจะสร้างเขื่อน ที่แม่เรวานะครับอาจารย์ศศินก็เข้าไป จุดธูปบอกเจ้าแม่คือเขาเรียกเจ้าแม่เรวาตรงน้ำตกแม่เรวาที่จุดที่เป็นสันเขื่อน ที่นครสวรรค์ที่อุทยานชาติแม่วงนะครับหลังจากนั้นเราก็ออกเดินครับอันนี้เขตอำเภอแม่วง อันนี้เป็นคนลาดยาวนะครับที่จูงจักรยานอยู่นี่ คนนี้ก็จะเป็นแนวร่วมเขาเรียกว่าเป็นแนวร่วมที่เขา ไม่อยากให้มีเขื่อนซึ่งเขารู้ว่าการมีเขื่อนเนี่ยมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ นะครับ อันนี้การเดินมาวันแรกนะครับพอเราออกจากนั่นมาอันนี้เป็น พอผ่านอำเภอแม่วงก็จะมีบรรยากาศจะเป็นที่เล่านิดหนึ่งนะฮะก็จะมีกลุ่มชาวบ้าน ประมาณ 3-4 คนก็มาตะโกน ว่าศศิน คุณไม่เอาเขื่อนแต่เราเอาเขื่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี้เป็นช็อตแรกนะครับช็อตที่1ช็อตที่2ผ่านมาแต่ว่า พอช็อตที่2ผ่านมานี่จะมีชาวบ้านเหมือนสสเลยเอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองใหญ่ๆมาคล้องให้อาจารย์ศศินบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนเป็นชาวบ้านจากเขาชนกันก็คือเป็นพื้นที่ในอำเภอแม่วงนั่นแหละฮะ คือจากจุดนั้นมาเป็นต้นเนี่ยเราก็ได้รับกำลังใจมาเป็นระยะนะฮะหมายถึงว่าก็จะมีชาวบ้านนำน้ำนำอาหารมามอบให้เป็นระยะเขาก็บอกว่าทุกคนเขาบอกว่าเขาคิดว่าเขื่อนไม่ใช่ทางออก จริงอยู่เขาบอกเขาอยากได้น้ำ แต่มันมีวิธีอื่นไหมที่มันจะแก้ปัญหาความขัดแย้งซึ่งมันไม่ต้องให้คนมาทะเลาะกันอย่างนี้ คือเช่นไม่ต้องสร้างเขื่อนได้ไหมสร้างเป็นฝายได้ไหม เป็นคือตามลำน้ำแม่วงเนี่ยฮะ ดังนั้นเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แม่วงทีนี้ จากเขตแม่วงจะเข้าสู่ลาดยาวที่พี่หานเล่าให้ฟัง ผมมาถึงศาลตำบลศาลเจ้าไก่ต่อในเขตที่จะขึ้นกับเนี่ยฮะเป็นเขตประตูน้ำวันน้ำท่วมในเดือนที่ผ่านมาเนาะ คือที่นั่นเนี่ยคลองแม่วงมันจะไหลมาจริงๆน้ำจากแม่วงเนี่ยไม่ได้ไหลเข้าลาดยาวนะฮะ มันไหลลงทางใต้ของอำเภอลาดยาว แต่ว่าน้ำที่มันเข้าลาดยาวคือน้ำมาจากกำแพงเพชรเขาเรียกคลองม่วงที่มาจากวังปะอ้าว อันนั้นทะลุตลาดลาดยาวเลยแต่ว่าเขาจะมีคลองขุดคือเขาจะขุดคลองจากน้ำแม่วงเนี่ยให้ทะลุเข้าตลาดลาดยาวไปตัดกับคลองม่วง ทีนี้วันนั้นเนี่ยประตูน้ำที่มันมีมันใช้บังคับระหว่างน้ำไปที่ไปวังม้ากับน้ำเข้าลาดยาว วันนั้นประตูน้ำวังม้าปิดครับประตูน้ำลาดยาวเปิดครับ ก็ท่วมลาดยาวสิครับแต่วังม้าน้ำไม่แห้งแกกเลยครับ เดี๋ยวผมให้เล่าให้ฟังว่ายังไงนะครับแต่พอเรามาถึงวัดศาลเจ้าไก่ต่อแล้วเข้าไปพักเที่ยงตอนกลางวัน พี่น้องที่ตลาดศาลเจ้าไก่ต่อก็ บอกพวกเราว่าพวกผมไม่เอานะเขื่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือกำลังใจที่เราได้รับในช่วงนั้นแต่ว่าก็มีสายข่าวส่งมาบอกว่า ในตลาดลาดยาวโดยเทศบาลลาดยาวผมต้องบอกงี้นะฮะ ประกาศเสียงตามสายบอกว่าไอ้พวกต้านเขื่อนมาแล้วมวยที่สืบมาแล้ว คนในอำเภอลาดยาวทั้งหมดให้ออกมาขับไล่พวกนี้อย่าให้เข้าอำเภอลาดยาวเด็ดขาด อย่าให้มันผ่านพื้นที่อะไรอย่างนี้ขับไล่มันออกไป ตำรวจก็วิ่งกันวุ่นนะครับท่าน พวกผมก็คิดว่าเอายังไงดีก็ปรึกษาหารือกันเอายังไง มีพี่คนหนึ่งนะครับพี่อดิศักดิ์พี่กิ้นนะครับแกเป็นประชาสังคมที่นครสวรรค์แกก็บอกว่า มาถึงขั้นนี้แล้วจะถอยทำไม มันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดก็เดินผ่าไปเลย พวกผมก็ตัดสินใจเดินผ่าลาดยาวครับ มาถึงลาดยาวเนี่ยฮะนี่บรรยากาศที่ลาดยาวตอนประมาณเย็นๆมืดๆจะทุ่มหนึ่งแล้ว เดินเข้าไปตลาดลาดยาว เดินมาเลยพวกผมเดินมานั้นประมาณ30คน อันนี้มีชาวบ้านมายืนรอ จากเสียงตามสายนะครับ มีชาวบ้านมายืนรอเอาน้ำมาให้ครับ เอาน้ำเอาขนมเอาของกินมาให้แล้วก็มาให้กำลังใจบอกว่าคนตลาดลาดยาวไม่เอาเขื่อนแม่วงนะครับ